เปิดบ้านเอิร์น เดอะสตาร์ลงมือก่ออิฐสร้างเองทุกอย่าง เรียกได้ว่ามีความขยันและอดทนจริงๆสำหรับเอิร์น เดอะสตาร์หลังจากที่คลอดลูกสาวไปได้ไม่นาน ก็กลับมาทำงานร้องเพลงได้ตามปกติ แถมรูปร่างก็ยังเป๊ะปังสุดๆ นอกจากงานนอกบ้านแล้วงานในบ้านก็ไม่บกพร่อง รวมถึงภาพล่าสุดที่เอิร์น เดอะสตาร์ลงมือสร้างบ้านด้วยตัวเองสำหรับบ้านในฝันที่เธอทำเพื่อตัวเองและคุณแม่ เห็นถึงความตั้งใจของเธอจริงๆ และก่อนหน้านี้เธอนั้นก็ได้โดนผลกระทบจากโควิด -19 จนทำให้เธอคนนี้หันมาเอาดีด้านการเป็นแม่ค้าออนไลน์ กับธุรกิจขายเสื้อผ้าแฟชั่น บอกเลยตั้งแต่เริ่มต้นกระแสตอบรับก็ดีเกินคาด มีแฟนๆ และลูกค้าประจำคอยอุดหนุนอยู่ตลอด ซึ่งเธอก็มักจะไลฟ์สดขายเสื้อผ้า ทั้งแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดังให้ได้ติดตามกันอยู่ตลอด ในส่วนของราคาก็สามารถจับต้องได้ด้วย เรียกได้ว่าผู้หญิงคนนี้นั้นทั้งขยันและเก่งจริงๆ ค่ะ